สวัสดีค่ะทุกคนอีฟนะคะ วันนี้นะคะอีฟก็จะมีผลิตภัณฑ์จาก Karmarts นะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็มีอะไรออกใหม่บ้างนะคะ แล้วก็จะมาแต่งหน้าให้ดูด้วยนะคะ แบบเป็นลุคใสๆนะคะสำหรับน้องๆมัธยมเปรี้ยวอมหวานเนาะหรือไม่ก็น้องๆมหาลัยนะคะ ก็สามารถแต่งได้ทุกคนนะคะ เป็นลุคใสๆแต่งไปเรียนแต่งไปเที่ยวไปอะไรก็ได้นะคะ ก็จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ที่เห็นผมแบบนี้นะคะ พอดีเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยกับผมนะคะ ก็เลย มัดรวบเป็นจุกกุมารแบบนี้ไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเนาะ อย่างแรกนะคะ คือตอนนี้เนี่ยอีฟก็ทาครีมกันแดดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สาวๆขาดไม่ได้เลยนะคะ ครีมกันแดด ต่อมานะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดริ้วรอยต่างๆนะคะ อย่างอีฟเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำนะคะ แล้วก็จะมีแบบรอยสิวเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์กลบนะคะ อันนี้วันนี้จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Cathy Doll นะคะ เป็น ป้ายลงไปที่ใต้ตานะคะ ต่อมานะคะก็จะใช้แป้งตัวนี้ค่ะ เป็น CC Speed White นะคะ Powder Pact SPF 40 PA บวกบวกบวก แป้งตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็คือว่าเขาจะเน้นแบบให้หน้าผ่องใสไม่ drop ระหว่างวัน แล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วยนะคะ อีฟจะใช้กับแปรงนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้ลุคที่บางเบา เนื้อแป้งเขาจะเนียนละเอียดมากเลยนะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ปัดลงไปให้ทั่วใบหน้าเลยเพื่อเป็นการเซตคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็ครีมกันแดดของเราไม่ให้มันไหลระหว่างวัน ส่วนใต้ตานะคะที่มีปัญหารอยคล้ำ เราก็สามารถใช้พัฟนะคะ กดลงไปแล้วก็ ทาเฉพาะบริเวณใต้ตา เหมือนแบบเป็นการอัด แป้งตรงนี้ให้มันแน่นขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทาตากันเนาะ ก็ก่อนที่จะทาตาทุกครั้งนะคะ จะใช้ eye primer ก่อน อันนี้ อีฟใช้มานานแล้วอะใช้มาตลอดเลย เป็นของมิชช่านะคะ ต่อมานะคะทาตาก็จะใช้ของ Cathy Doll นะคะ อันนี้มันจะเป็นแท่ง stick หมุนๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เนี่ยมันจะเป็นชมพูวิ้งวิ้งแบบนี้ก็คือว่าใครทาก็สวยอะอันเนี้ย ทาไปแล้วมันจะเย็นๆนะคะอันเนี้ย แล้วมันก็จะรู้สึกสบายตา อันนี้เหมือนเขาจะมีแบบเม็ด glitter ด้วยอะค่ะ ทาแล้วมันก็จะ ตามันก็จะดูสว่างสดใสขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกัน วันนี้จะใช้อันนี้เลยค่ะ เป็นของ Cathy Doll นะคะ triple eyebrow designing นะคะ ก็จะมาในตลับแบบนี้นะคะ มี3สีเนาะ แล้วก็มีกระจกมาให้เราด้วย แล้วก็มีแปรงนะคะ ก็อันนี้ สีของอิมเนี่ยค่ะ เป็นสี blonde brown นะคะ เป็นสี 01 เขาจะมี3สีด้วยกันนะ ก็จะมีสีนี้นะคะ เป็นสีอ่อนสุด ส่วนสีเบอร์2เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลเข้มขึ้นมานะคะ ส่วนสีเบอร์3ก็เอาใจสาวๆที่ย้อมแบบผมสีแดงเปรี้ยวๆนะ ก็จะเป็นน้ำตาลแดงนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็จะใช้สีเข้มที่สุด
Sorry, honey,
เขียนลงไปที่หางคิ้วนะคะ การใช้ฝุ่นเนี่ยบางทีมันก็จะได้แบบคิ้วเบาๆนะคะ จะดูเป็นธรรมชาติเนาะ
Sorry, baby,
สีเขาชัดมากนะคะ เวลาแตะเนี่ยก็แบบ เบาๆมือนิดนึง
Sorry, honey, my heart is not for
แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไป
Sorry, baby, this love is not for you.
ส่วนหัวคิ้วนะคะ ก็จะใช้สีอ่อนเนาะ สีอ่อนสุดเลยอันนี้นะคะ นอกจากอันนี้นะคะจะช่วยเขียนคิ้วแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเป็นอายแชโดว์ได้ด้วยนะคะ จะใช้สีเข้มสุดนะคะ
Got mine, and after all that we've been through, I must say, sorry, honey, my heart is not for you. Sorry, baby, this love is not for you.
Sorry, honey, my heart is not for you.
ต่อมานะคะเราก็จะมา highlight shading จมูกกันนะคะ เพื่อให้ดั้งของเรานั้นพุ่งออกมา <laughs> เพื่อให้แบบหน้ามันดูมีมิตินะคะ แล้วก็ดูแบบมีดั้งเนาะ ก็จะใช้อันนี้ค่ะ เป็น Cathy Doll 2 step easy nose up นะคะ เขาก็จะเป็นมาในรูปแบบของแท่งปากกา อันนี้แบบน่าสนใจมาก เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะคะจะเป็น step 1ก็คือจะเป็น shading ส่วนอันนี้จะเป็น step 2ก็คือว่าจะเป็นไฮไลท์นะคะ เขาก็จะมาใน หัวแบบปากกาหมุนๆอย่างนี้นะคะ มันดูเลอะเทอะนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็ใช้ไปบ้างแล้ว นะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปากกาหมุนๆแบบนี้เลยเหมือน eye stick นะคะ แล้วก็จะค่อยๆไล่นะคะลงมา แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะ เราก็จะใช้อุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดนั่นคือนิ้วมือนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบนี้เป็นไฮไลท์นะคะ
Ever tell me
ป้ายลงไปที่สันจมูก
you're always there to comfort me and cheer me up when I am down. However, that is it. You've got your
แล้วก็สามารถใช้ที่หัวตาได้ด้วย
And after all that we've been through, I must say,
ก็
sorry, honey, my heart is not for you. Sorry, baby, this love is not for you.
ต่อมานะคะเราก็จะทาปากกัน ตอนนี้นะคะแบบทาง Cathy Doll เนาะเขาก็จะมีนี่เป็นลิป tint ออกใหม่นะคะ ชื่อว่า Icy serum tint มี 5 สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ swatch ให้ดูเนาะ ก็บอกก่อนว่าอันนี้นะคะมันจะเป็นเหมือน เป็นเนื้อ tint นะคะที่มาในรูปแบบของเป็นแท่งแบบนี้นะคะ เหมือนเขาจะอัดมาแบบให้มันเป็นปาล์มมาแล้วนะคะ เวลาใช้ก็คือใช้ง่ายมากสะดวกนะคะ แล้วก็เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเย็นที่ปากนะคะ แล้วก็สีสวยติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย
However, that is it. You've got your world and I've got mine. And after all that we've been Through, I must say.
นี่สีที่5
Sorry, honey, my heart is not for you.
อีฟขอทาเป็นสีที่2นะคะ สี Strawberry Swing
Sorry, baby, this love is not for you.
พอทาลงไปแล้วอ่ะมันจะเย็นปากมากเลย
Sorry,
เราอาจจะเพิ่มสีแดงกลางปากนิดนึง ให้มันดูมีมิติ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่กลัวว่าหน้าจะมันเนาะเขาก็มีตัวนี้ค่ะ เป็น Cathy Doll Magic Oil Cut Mineral Pact นะคะ อันนี้เป็นสี Translucent ก็จะเป็นแป้งสีขาวแบบนี้นะคะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ปัด บริเวณ T-zone ที่แบบคนที่กลัวหน้ามันนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเติมระหว่างวันได้ด้วยนะคะ มันจะไม่เป็นคราบเนาะ เวลาที่หน้ามันอะ แล้วก็ซับเหงื่อออกนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ปัดบางๆได้เลย และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะ ก็ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Karmarts นะคะ ก็เข้าไปลองเล่นดูได้ที่ Karmarts ช็อปทุกสาขาเลยค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ